นี้กรมการขนส่งทางบกจะเริ่มใช้ระบบตัดแต้มเพื่อพักใช้ใบอนุญาตขับรถสาธารณะผู้ที่ฝ่าฝืนวินัยจราจรเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและยกระดับการให้บริการค่ะ กรมการขนส่งทางบกจะนำระบบตัดแต้มใบขับขี่เพื่อพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปเพื่อสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการขนส่งทางถนนยกระดับการให้บริการรถสาธารณะทั้งรถยนต์สาธารณะหรือรถแท็กซี่รถยนต์3ล้อสาธารณะหรือตุ๊กตุ๊กรถจักรยานยนต์สาธารณะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างรวมถึงรถบรรทุกและรถโดยสารซึ่งทุกคนจะได้รับ100คะแนนเมื่อทำผิดวินัยจราจรจะถูกตัดคะแนนตามกลุ่มความผิด3กลุ่มค่ะกลุ่มที่1หากกระทำผิดอย่างเช่นไม่แสดงบัตรประจำตัวผู้ขับรถใช้รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนก่อความรำคาญแก่ผู้โดยสารถูกตัดครั้งละ10คะแนนกลุ่มที่2เช่นไม่ใช้มาตรค่าโดยสารปฏิเสธผู้โดยสารเสพของมึนเมาขณะขับรถตัดครั้งละ20คะแนนส่วนกลุ่มที่3กระทำการลามกขับรถโดยประมาทหวาดเสียวเป็นอันตรายใช้ความเร็วเกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกตัด30คะแนนแต่หากทำผิดร้ายแรงสร้างผลกระทบต่อชื่อเสียงหรือภาพพจน์ประเทศไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นจะถูกตัดคะแนนรวดเดียวเหลือ0คะแนนซึ่งผู้ถูกตัดคะแนนจะต้องเข้ารับการอบรมหลักสูตรตามเงื่อนไขจึงจะได้รับใบอนุญาตขับขี่คืนค่ะ